สวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะมาทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักแบบรายเดือนนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยเป็น EP พิเศษนะครับเป็น EP 3 เดือนไตรมาส 2 ได้แก่เดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนายนนะครับดวงการงานการเงินความรักของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านนั้นจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเป็นที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับโดย EP นี้นะครับผมจะอ้างอิงการโคจรดวงดาวจากการใช้ปฏิทินแบบสุริยยาตหรือว่าเป็นปฏิทินแบบไทยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและพิเศษสุดนะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่าน108 ชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองนะครับที่เชื่อว่าเป็นว่านที่มีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับสามารถที่จะดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองได้อีกด้วยนะครับซึ่งสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108นี้นะครับเป็นรุ่นที่2แล้วนะครับรุ่นที่1ก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับและได้ผ่านพิธีที่เข้มขลังมาหลายพิธีแล้วนะครับโดยเฉพาะหัวเชื้อจากรุ่น1นะครับก็มาสู่รุ่น2นะครับซึ่งมีทั้งครูบาอาจารย์ทางสายเหนือนะครับที่เป็นสายเสน่ห์โดยตรงนะครับและก็ครูบาอาจารย์ทางสายใต้นะครับที่เก่งในเรื่องของวิชาตัวว่านโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในรุ่น2เนี่ยจะพิเศษมากกว่ารุ่น1นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับเด่นในเรื่องของการดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนะครับเรื่องของการพูดจาเป็นทรัพย์นะครับการดีลงานลูกค้าสำเร็จนะครับสัมภาษณ์งานสมหวังนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่าน108นี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในช่วงของ3เดือนไตรมาส2นี้นะครับได้แก่เดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการงานกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องขอบอกว่านะครับคุณได้รับข่าวดีแล้วในตลอดทั้ง3เดือนนี้นะครับเนื่องจากดาวพระเสาร์เจ้าเรือนที่ส่งผลด้านความสำเร็จนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนการงานและจะอยู่ยาวไปอีกประมาณ2ปีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปอีกประมาณ2ปีครึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับหน้าที่การงานเข้ามานะครับใครที่กำลังรอเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนขั้นตำแหน่งต่างๆนะครับภายใน2ปีนี้มีข่าวดีแน่นอนนะครับจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการขยับขยายนะครับในเรื่องของธุรกิจการงานของท่านนะครับรวมไปถึงชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆก็จะมีเข้ามามากขึ้นนะครับแต่ทีนี้ในช่วงของตลอด3เดือนนี้นะครับดาวพระเสาร์แน่นอนยังอยู่ที่เรือนการงานก็จะส่งผลทำให้ใครที่ทำงานประจำนะครับก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของข่าวดีด้านการงานเข้ามาความสำเร็จด้านการงานก็จะมีเข้ามามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนะครับมีโอกาสได้รับการพิจารณานะครับเรื่องของ การเลื่อนขั้นตำแหน่งหรือไม่ก็มีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์งานที่มันคุ้มค่านะครับงานที่ดีเข้ามานะครับรวมไปถึงใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ก็มีโอกาสจะได้งานที่ดีเข้ามานะครับแต่ทีนี้สำหรับใครที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับด้วยลักษณะของดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่โคจรช้านะครับโคจรทุก2ปีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จของชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะต้องอาศัยเรื่องของการพิสูจน์นิดนึงนะครับอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เดินช้าและเป็นดาวธาตุไฟมันเป็นดาวที่เหนื่อยที่สุดชาวราศีพฤษภเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับการทำงานนะครับมันจะมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาแต่ยังไงดาวพระเสาร์เป็นดาวที่มั่นคงและแข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับชาวราศีพฤษภถ้าเกิดคุณอดทนนะครับไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับความมั่นคงต่างๆในตลอด2ปีครึ่งจากนี้ไปมันมีเข้ามาแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเจ้าของกิจการธุรกิจต่างๆมีโอกาสที่จะเริ่มก่อร่างสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับตนเองได้ภายใน2ปีนี้แน่นอนนะครับส่วนสำหรับใครที่ทำงานประจำในตลอด2ปีครึ่งนี้นะครับท่านจะมีเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับหน้าที่การงานมีโอกาสได้พิจารณาเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับแวดวงของวงการสื่อบันเทิงต่างๆนะครับก็มีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในตลอด2ปีครึ่งนี้นะครับแล้วก็ในช่วงของ3เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีเรื่องของข่าวดีความสำเร็จมั่นคงด้านหน้าที่การงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแต่ทีนี้ในดวงชะตาของคนเราเนี่ยนะครับมันมีทั้งร้ายและก็ดีผสมปนเปกันนะครับเราจะเอาแต่ดีอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องรับฟังในสิ่งที่มันอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาหรือว่าสิ่งที่เสียหายกันบ้างนะครับในสิ่งที่ชาวราศีพฤษภอาจจะต้องระมัดระวังกันเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนการงานนะครับได้มีการโคจรมาสถิตที่เรือนภพวินาศเนี่ยตั้งแต่ช่วงของ30มีนาคมปี2565ที่ผ่านมาแล้วนะครับและก็จะย้ายออกอีกทีคือวันที่17ตุลาคมปี2566ก็คือปลายปีนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในตลอดทั้ง3เดือนนี้ดาวการงานยังคงอยู่วินาศนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยจริงๆตั้งแต่ปี65แล้วล่ะนะครับก็ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆนิดนึงแต่ว่ามันโชคดีตรงที่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จได้โคจรมาทับเรือนการงานแล้วนะครับจากนี้ไปเรื่องงานของท่านก็จะมีแสงสว่างมีช่องทางที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จความมั่นคงในอนาคตนะครับยิ่งในช่วงของวันที่17ตุลาคมดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานโคจรออกจากเรือนวินาศมาอยู่เรือนโชคลาภลาภะจะเป็นช่วงเกณฑ์จังหวะที่ชาวราศีพฤษภนั้นดวงชะตาฟ้าเปิดมีความสำเร็จอย่างแท้จริงเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับยังไงผมก็ส่งกำลังใจและเป็นแรงใจดีๆให้ชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับดวงวาสนาการงานทุกคนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับและชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงที่ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนแห่งความสำเร็จมาทับเรือนการงานเนี่ยนะครับดาวพระเสาร์เป็นดาวเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชอยู่แล้วนะครับให้หาเป็นบ่วงนาคบาศมาบูชาติดตัวไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ คนโบราณเขาเชื่อว่าบ่วงนาคบาศเนี่ยนะครับจะเด่นในเรื่องของการทำมาค้าขายการหากินนะครับเรียกว่าเกี่ยวกับการมีกินมีใช้ไม่มีอดนั่นเองนะครับและบ่วงนาคบาศเนี่ยนะครับเป็นอาวุธของอินทรชิตนะครับที่พระพรหมเป็นผู้ประทานมอบให้นะครับเขาเรียกว่าศรอินทรชิตเวลายิงออกไปก็จะกลายเป็นธนูไปรัดศัตรูนะครับโบราณเขาเชื่อว่านอกจากจะช่วยเรื่องของการทำมาหากินนะครับเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้วยังช่วยเรื่องของการป้องกันคุ้มภัยให้กับเจ้าของอีกด้วยต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับการบูชาบ่วงนาคบาศเนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นการช่วยเสริมดวงหนุนดวงชะตาให้กับท่านนะครับเกี่ยวกับการงานนั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับส่วนเรื่องการทำบุญเสริมดวงชาวราศีพฤษภเนี่ยให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะครับเช่นชำระค่าไฟนะครับเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นจำนวนสิ่งของหรือว่าเงินทำบุญใส่บาตรเนี่ยขอให้ลงท้ายด้วยเลข12นะครับเนื่องจากเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนภพการงานที่ไปอยู่เรือนวินาศนั่นเองเป็นการเสริมพลังดาวไปในตัวด้วยนะครับส่วนในเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยเราต้องเสริมดาวพระเสาร์เพราะเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จมาทับเรือนการงานการงานท่านจะได้เฮงเฮงปังๆมากยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินชาวราศีพฤษภแน่นอนว่านะครับตั้งแต่วันที่30มีนาคมนะครับไปจนถึงวันที่2พฤษภาคมเนี่ยดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการเงินหลักนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานนั่นเองเนาะตรงนี้อาจส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภนะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการเงินดีๆนะครับมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินไม่อยู่นะครับการถูกโกงถูกหักหลังนะครับนอกจากนี้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับจริงๆดวงการงานก็ค่อนข้างดีแหละแต่ว่าถ้าเกิดจะต้องการลงทุนขยับขยายอะไรเพิ่มเติมเนี่ยไม่ค่อยดีรวมไปถึงเกี่ยวกับการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาต้องระวังเกี่ยวกับคดีความด้านการเงินการงานมาแบบพร้อมๆกันด้วยนะครับและในช่วงของวันที่2พฤษภาคมนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการเงินหลักจะมีการพักองศาเดินโคจรวิปริตถอยหลังมาอยู่ที่เรือนภพลาภะนะครับทำให้ช่วงนี้เรื่องการเงินชาวราศีพฤษภนะครับก็ถือว่าจะเป็นช่วงพักเหนื่อยนะครับก็มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยเฉพาะดาวการเงินหลักถอยหลังมาอยู่เรือนโชคลาภนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีเกณฑ์จะได้โชคแบบฟุกๆเข้ามาโดยเฉพาะนะครับโชคเก่าเงินเก่านะครับใครที่ยืมเงินชาวราศีพฤษภไปนะครับทวงถามไม่ได้คืนสักทีตั้งแต่2พฤษภาคมไปจนถึง6พฤษภาคมช่วงนี้มีโอกาสจะได้โชคเก่าๆเงินเก่าๆกลับมานั่นเองนะครับผมและในช่วงของวันที่6พฤษภาคมนะครับดาวพระพุธก็จะมีการโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่เรือนภพวินาศนะครับเป็นการมนองศานะครับก็คือดาวหยุดนิ่งอยู่ที่เรือนวินาศนั่นเองอันนี้ต้องระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียเงินอีกรอบหนึ่งนะครับช่วงนี้อย่าให้ใครยืมตังค์นะครับเกี่ยวกับการทำธุรกรรมการเงินต่างๆไม่เป็นผลดีเลยนะครับยังไงช่วงของเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องหนักใจทุกข์ใจด้านการเงินเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องบริหารวางแผนเกี่ยวกับการเงินดีๆนะครับไม่ใช่ว่าผมบอกว่าไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกท้อแท้หมดหวังไม่ได้นะครับเมื่อเรารู้เราก็ต้อง วางแผนดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำบุญในตอนท้ายด้วยว่าทำบุญยังไงนะครับจะได้ช่วยอุดรอยรั่วให้ชาวราศีพฤษภได้ด้วยนะครับและในช่วงของวันที่2มิถุนายนเป็นต้นไปช่วงนี้แหละนะครับดวงวาสนาการเงินชาวราศีพฤษภจะกลับมาพลิกฟื้นแล้วนะครับเนื่องจากดาวการเงินจะโคจรมาทับตัวของชาวราศีพฤษภและเป็นการเสริฐองศาเดินเร็วนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภจะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆแบบรวดเร็วแบบกระทันหันนั่นเองนะครับสิ่งที่หวังตั้งใจสิ่งที่รอคอยในเมื่อดาวการเงินมาทับตัวแล้วเขาเรียกว่าตกบ่อเงินบ่อทองนะครับช่วงนี้หยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณจะหายใจคล่องนะครับในเรื่องของการหาเงินนั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่18มิถุนายนนะครับดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพกดุมภะเป็นบ้านของดาวพระพุธดีสุดในรอบ12เดือนที่ดาวการเงินกลับมาอยู่บ้านของตนเองนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะมีความมั่นคงในด้านการเงินไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองนะครับรอยรั่วสิ่งไม่ดีต่างๆคุณก็อุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันเหมือนกับช่วงวิบากกรรมหนักเนี่ยมันได้ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่2มิถุนายนเป็นต้นไปดวงชะตาท่านบุญกุศลที่ท่านได้ทำมานะครับจะหนุนนำทำให้ดวงชะตาท่านนั้นมีแต่ความร่ำรวยในอนาคตโดยเฉพาะตั้งแต่18มิถุนายนเป็นต้นไปนั่นเองนะครับยังไงผมก็ขอส่งกำลังใจนะครับและเป็นแรงใจดีๆให้ชาวราศีพฤษภในเรื่องของดวงการเงินช่วงไหนที่ดาวเดินไม่ดีก็ต้องระวังกันเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นแหละนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับเราก็แค่วางแผนเรื่องของการใช้เงินให้ดีๆนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการถูกหลอกยืมเงินอะไรพวกนี้ด้วยนะครับชาวราศีพฤษภนะครับลองหาแก้วไหมทองมาบูชาติดตัวดูละกันเนาะนะครับซึ่งแก้วไหมทองเนี่ยนะครับจัดเป็นแก้วโป่งขามชนิดหนึ่งนะครับที่จะมีเฉพาะที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับมีเฉพาะแถบทางภาคเหนือของไทยเราเท่านั้นนะครับซึ่งลักษณะเขาเนี่ยเป็นหินใสข้างในเนี่ยจะมีเส้นผมคล้ายๆเส้นไหมเป็นสีทองนะครับซึ่งสีทองเนี่ยเขาจะเรียกว่าแก้วไหมทองนะครับสีดำเขาจะเรียกว่าแก้วขนเหล็กนะครับคนโบราณเนี่ยเขานิยมนำหินแก้วไหมทองเนี่ยมาทำเป็นเครื่องประดับนะครับเป็นหัวแหวนก็ดีเป็นต่างหูก็ดีนะครับเป็นจี้ห้อยคอก็ดีเขาเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของการเสริมด้านโชคลาภนะครับโดยเฉพาะใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับแก้วไหมทองนะครับเขาก็จะบอกว่ามีเรื่องของโชคลาภเนี่ยเข้ามาแบบฟุกๆนะครับเข้ามาแบบอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งจะเด่นในเรื่องของการดึงดูดทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองนั่นเองนะครับชาวราศีพฤษภก็ลองหาเป็นแก้วไหมทองมาบูชาติดตัวไว้ดูก็ดีเหมือนกันนะครับเนื่องจากแก้วไหมทองเนี่ยเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจึงมีพลังงานธรรมชาติจึงช่วยในเรื่องของการดึงดูดโชคลาภเงินทองนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีพฤษภนะครับดาวพระพุธเนี่ยให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญชำระค่าน้ำโดยเฉพาะน้ำใช้นะครับผมทำบุญในวันพุธได้จะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลข17เนาะอันนี้ก็ฝากเคล็ดลับเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ดาวพระพุธไปอยู่เรือนวินาศเนี่ยนะครับให้ทำบุญตามที่ผมบอกจะได้เป็นการอุดรอยรั่วปัญหาหนี้สินการเงินต่างๆนะครับเมื่อเราประนอมหนี้กรรมกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะครับจากเรื่องร้ายจะได้กลายเป็นเรื่องดีนะครับจากหนักจะได้กลายเป็นเบานั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากเคล็ดลับชาวราศีพฤษภด้านการเงินไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักชาวราศีพฤษภนะครับแน่นอนว่าดาวความรักของท่านนั้นคือดาวพระอังคารนะครับเริ่มตั้งแต่ในช่วงของวันที่1เมษายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพกดุมภะการเงินหลักนะครับชาวราศีพฤษภถึงแม้ว่าท่านจะมีปัญหาด้านการเงินก็ตามนะครับแต่ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองมาอยู่เรือนการเงินนะครับโดยเฉพาะใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยมักจะมีข่าวดีโชคดีได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนจากแฟนคนรักคู่ครองนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่โสดอยู่ก็มีโอกาสจะได้โชคมาจากเพศตรงข้ามนะครับมีคนมาคอยช่วยสนับสนุนคุณนะครับหรือว่าช่วยคุณนั้นแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสจังหวะดีเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักนะครับคนโสดแน่นอนนะครับช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนที่มีฐานะทางสังคมที่สูงกว่าคุณหรือว่ารวยกว่าคุณนั้นเข้ามานะครับก็คือการเข้ามาช่วยคุณนั่นแหละในช่วงที่ดาวความรักมาอยู่เรือนการเงินก็มีโอกาสจะมีในเรื่องของเพศตรงข้ามคนรักนะครับมาเป็นฮีโร่มาคอยสนับสนุน support คุณเรื่องการเงินนั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่10พฤษภาคมนะครับดาวพระอังคารจะโคจรออกจากเรือนการเงินมาอยู่ที่เรือนภพสหัชชะแล้วนะครับช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะครับอาจจะมีการได้พบปะผู้คนหมู่มากมากหน้าหลายตานะครับแล้วก็เรือนสหัชชะเนี่ยหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะครับการพบเจอคนหมู่มากนั่นเองนะครับก็มีโอกาสได้ไปเข้าสังคมสังสรรค์นะครับได้เจอคนมากหน้าหลายตามากขึ้นและหนึ่งในนั้นก็คือมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับโดยผ่านการที่ต้องทำงานร่วมกับคนหลายๆคนคนหมู่มากนี่แหละโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจเนี่ยก็มีมากขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนนะครับเพื่อนอาจจะแนะนำเราให้รู้จักนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องสถานะกันก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีที่จะมาจากเรื่องของเพื่อนนั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่30มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารจะโคจรมาอยู่เรือนพันธุแล้วนะครับช่วงนี้ก็อาจจะต้องเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่กันนิดนึงนะครับซึ่งชาวราศีพฤษภนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะเห็นดีเห็นงามมีการสนับสนุนมีการเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้นะครับหรือว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะดูเป็นผู้ใหญ่ดูอบอุ่นนะครับมีความเป็นผู้นำนะครับซึ่งชาวราศีพฤษภในตลอดทั้ง3เดือนนี้นะครับได้แก่เดือนเมษาพฤษภามิถุนาดาวความรักไม่ได้ตกภพเสียอะไรและไม่มีดาวอะไรเป็นดาวเสียมาอยู่เรือนคนรักคู่ครองยังไงตลอด3เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีที่ชาวราศีพฤษภนั้นจะได้เจอคนที่รู้สึกว่าถูกชะตาต้องใจกับคุณแบบจริงๆแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสวาสนาดีของท่านนะครับยังไงช่องหัวใจนาคาก็ขอส่งกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักทุกคนเลยนะครับชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับการเสริมดวงความรักให้หาบูชาเป็นนาคเกี้ยวนะครับด้วยลักษณะที่เป็นพญานาคเกี้ยวพันกันอยู่นะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับและตามคติความเชื่อนะครับพญานาคนาคานาคีตนใด เข้าพิธีนาคเกี้ยวแล้วถือว่าเป็นพิธีถือสัจจะของคู่ผัวเดียวเมียเดียวจะซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันนะครับไม่สามารถมีผัวอื่นเมียอื่นได้จะต้องครองคู่กันไปตลอดจนภพชาติที่เป็นนาคพิภพนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะช่วยหนุนดวงเสริมดวงชะตาในด้านของความรักเป็นการทำให้คุณนั้นมีเสน่ห์เมตตามหานิยมต่อเพศตรงข้ามนั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากชาวราศีพฤษภไว้นะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีพฤษภให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับเนื่องจากดาวพระอังคารเป็นดาวประหัตประหารเป็นดาวนักรบเป็นดาวนักสู้นะครับให้ไปทำบุญปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะครับให้ทำเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนเงินทำบุญเนี่ยนะครับขอให้ลงท้ายด้วยเลข8นะครับอาจจะเป็น108บาทก็ได้เป็นกำลังพุทธคุณครอบจักรวาลด้วยเนื่องจากเลข8เนี่ยเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพคนรักคู่ของนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ